และถูกใช้เป็นสถานที่เอาไว้ฆาตกรรมที่ขึ้นชื่อของเมืองโคราชเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับริวในรายการหลอนสตอรี่จากปาพน Channel เสียงไม่ค่อยมาสำหรับ EP นี้เราก็ยังไม่หนีหายไปไหนจากเรื่องราวในรั้วของสถานศึกษาเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องหลอนที่จังหวัดนครราชสีมาและที่จะพาทุกคนไปฟังเป็นเรื่องราวในรั้วของมทสนั่นเองครับทุกคนโดยคุณสกายศิษย์เก่าของมทสได้เล่าให้ผมฟังว่าจุดที่คนมักพบกับความหลอนของสิ่งลี้ลับของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็คือ 1. ลานจอดรถเก่าและป่าละเมาะจนเลยมาถึงลานจอดรถข้างศูนย์บรรณศาสตร์หรือที่ทุกคนรู้จักในมทสคือหอสมุดนั่นเองครับที่เขาเล่ากันว่าที่นี่เคยเป็นแดนประหารเก่าซึ่งในบริเวณนี้นะครับทุกคน เขาเล่ากันว่ามีคนเคยเห็นผีคอขาดเดินลากโซ่อยู่เป็นประจำอีกทั้งยังมีคนเคยเห็นคนในยุคสมัยก่อนถือดาบไล่ฟันกันอีกด้วยนะครับทุกคน จะว่าไปแล้วก็คือแบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย 2. สวนหย่อมป่าไผ่สีทองข้างๆฟาร์มของมหาวิทยาลัยซึ่งคนที่เนี่ยเขาชอบแกล้งกันนะครับสำหรับคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวว่าระวังคนซ้อนท้ายมาด้วยนะซึ่งการแกล้งว่ามีคนซ้อนท้ายมาด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนเพราะว่ามีคนที่ขับรถตามมาเนี่ยเคยเห็นมีคนที่เขายืนอยู่ข้างถนนกระโดดซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว หู แค่ฟังเนี่ย ขนแม่งยังลุกตามเลยโคตรหลอนเลยลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเราขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบพื้นที่เปลี่ยวๆมืดๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วมีคนกระโดดซ้อนหลังขึ้นมาเนี่ย โอ้ยขนลุกกัน ขนลุกเกลียวเลยเนี่ย เอาล่ะครับเราก็มาต่อเรื่องที่3กันเลยดีกว่านั่นคือสุรนิทัศน์หรือที่ชาวมทสมักเรียกว่า amphitheater ซึ่ง amphitheater เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเวทีที่ไว้ใช้จัดการแสดงกลางแจ้งทุกคนรู้ไหมครับโดยเรื่องหลอนของ amphitheater เนี่ยมันมีเรื่องราวสุดหลอนที่เขาเล่ากันว่าตอนกลางคืนใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์เดินผ่านหรือแม้กระทั่งขับรถยนต์ผ่านที่แห่งนี้จะพบเจอหญิงสาวที่นั่งห้อยขาอยู่บนลวดสลิงของอาคารแห่งนี้ปัจจุบันเนี่ยทางมหาลัยน่าจะเอาลวดสลิงนี้ออกไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากไปเจอหญิงสาวคนที่นั่งห้อยขานี้ก็ลองขับรถไปตอนกลางคืนดูอาจจะเจอเธอนั่งอยู่แถวบันไดหรือไม่ก็อยู่บนอาคารก็เป็นได้นะครับทุกคนสำหรับข้อมูลที่ผมได้มานะครับพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณ 1,200 ไร่ และในอดีตเนี่ยเขาว่ากันว่ายังเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมขนาดใหญ่ และถูกใช้เป็นสถานที่เอาไว้ฆาตกรรมที่ขึ้นชื่อของเมืองโคราชเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน และยังเคยเป็นสนามรบของท้าวสุรนารีอีกด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าต้องมีวิญญาณของทหารหรือนักรบในสมัยก่อน ที่ยังคงอยู่ในพื้นที่นี้อย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผมคิดว่ายังมีวิญญาณอีกหลายๆตนที่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และยังรอทุกๆคนไปพบเจอพวกเขาอยู่ เอาล่ะครับสำหรับคนที่อยู่มทส ถ้าคุณเคยเจอสิ่งลี้ลับในพื้นที่แห่งนี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับแป๊บนึง ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดด้วยนะทุกคน ด้วยความเป็นห่วงจากริวครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย